ตัวดี แม่
แม่สาย
คงจะอยู่กับเอง อีกไม่กี่ชั่วโมง
แม่สายอย่าพูดแบบนี้สิครับแม่
คนละนิดหนึ่งนะครับกลับขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่
สวัสดีครับ
มอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงานของเรานะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
แม่คิดมากเลยนะ
ขอบคุณครับ แม่สาย แม่ก็อดทนไว้แม่อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับแม่สาย
ก่อนที่แม่จะตายจากเองทั้งสอง แม่แม่เป็นห่วง แม่ห่วงเกสรมัน รับปากกับแม่นะลูก เองจะไม่ทิ้งไม่ขว้างเกสรมัน
ครับแม่สาย
มันเป็นคนดีนะลูก
แผนสัญญาครับแม่แผนจะไม่ทิ้งเกสรแน่นอน
แม่ แม่พูดแบบนี้สิจ้า
แม่ไม่ต้องห่วง แม่อดทนไว้ อดทนไว้นะครับแม่สาย
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะลูกนะ
แม่ต้องอยู่กับแผนนะครับแม่
ที่สำคัญที่สุดละลูก เกิด เป็นลูกผู้ชายแม่ ตายเพื่อ ผู้มี พระคุณแม่จ๋า
แม่สาย
แม่ มัน เป็นเกียรติแม่ของแม่
แม่สาย
แม่จ๋า
และแล้ว
แม่ลูก
แม่สาย
ดวงวิญญาณของยายสายก็หลุดลอยออกจากร่าง
แม่ แม่สาย แม่อย่าเป็นอะไรนะครับแม่สาย แม่แม่สาย แม่จำใจดีๆไว้
ไป สิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดหนองยานาง
แม่สาย แม่แม่สาย แม่สาย
นะครับ
แม่
ไปไม่กลับกลับไม่เจอฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
แม่สาย แม่สายแม่
ทุกคนก็ต้องไปครับไม่ว่าคนดูหรือลิเก
แม่สาย แม่แม่สาย
ที่แน่ๆลิเกเสร็จไปหนึ่งแล้ว
โอ้แม่จ๋า มาเสียใจ ไม่จาก โลก
แม่ แม่จ๋า
แม่สาย เหมือนลมโยกร่มใส ที่ ใบหน้า แม่สาย แม่สาย ตื่นขึ้นมาสิครับแม่สาย
แม่เคยร่วมต่อสู้อยู่กันมา
แม่สาย
แม่ แม่จ๋า
แม่สายตื่นขึ้นมาสิครับแม่สาย ทำไมแม่ต้องทิ้งแผนกับเกสรไปด้วยล่ะครับแม่
ตามภาษาแม่ลูก
แม่สาย แม่สาย
ที่ผูกพัน
แม่สาย
สร้างความเสียใจทั้งลูกชายลูกสะใภ้ ต่อไปคงเหลือแต่ชื่อแล้วครับยายสาย
หลับให้สบายนะครับแม่สาย
หลับให้สบายนะแม่นะ
พบกับดาวตลกน้องเต๋านะครับเนี่ยรู้ว่าแม่ไม่ค่อยสบายก็
เกสรไปส่งแม่จ้ะ
ต้มน้ำร้อนละลายยาลมให้แม่ นี่ครับ
แม่ หลับให้สบายนะแม่นะ
อ่านะครับ
รอรอ
ไหนสิ
เฮ้ย
เอาไอ้ผง
ไอ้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 แพท มึงไปทางไหนมาเนี่ย
กูไปหางานทำมาว่ะเพื่อน
ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่ได้งานเลยว่ะ
ไม่ได้งานเลยไม่ได้งานก็ไม่ได้เงินไม่ได้เงินก็ไม่ได้ยาแต่ไม่เป็นไรเราเมื่อกี้กูไปบ้านเหนือไปขอยาลมมาให้แม่กินแล้วเดี๋ยวแม่ก็คงดีขึ้นแล้ว
อะไรนะไอ้ผง
ยาลมยาลมยาลม
เอ็งได้ยามาให้ในสาย
เออ
โอ้ยผงเฮ้ย มันคงสายไปแล้วล่ะ
ไม่สายแล้วเมื่อกี้กูเดินผ่านตลาดจะเห็นพระฉันเช้าอยู่เลย เออ
กูไม่ได้หมายความแบบที่มึงเข้าใจ กูจะบอกว่าไม่สายเขาคงไม่ได้อยู่กินยาของเองแล้วไอ้ผง
ปากเสียจะเคาะด้วยไม้ ยังไงกันล่ะนี่ก็แม่เขาก็นอนรอยาอยู่เนี่ยเออแม่รอแป๊บรอแป๊บ
ไอ้ผง แม่สายตายแล้วไอ้ผง โอ้ย
แกนี่ไม่ได้ระวังเลย
โถ่ย มันร้อนเนี่ย
แม่ตายแล้ว
ก็ตายแล้วสิ
ผ้าห่มแม่กูเอานะ
แกนี่
มึงมันใช่เวลามาล้อเล่นกันไหมเนี่ย
มัวแต่พูดเล่น
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว
ช่วยกันคิดก่อนเอายังไงดี
ทำยังไงดีนะพี่
ฮะให้กูทำอะไรบ้างเนี่ย
เอาอย่างนี้นะเพื่อนนะเออเดี๋ยวตั้งสติแป๊บเออนี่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 เอาอย่างนี้
ยังไงดีวะ ไม่สาย
ไปหาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ศพแม่ก่อนนะเพื่อน
เออได้ได้
นี่แกสอน
จ๋า
เดี๋ยวไปบอกชาวบ้านให้เขารู้ว่าตอนนี้แม่เราเนี่ยตายแล้วคืนนี้มาฟังพระสวด
จ้า
เสร็จแล้วก็เลยไปตลาดด้วยไปซื้อกระเพาะปลามาสักห้าขีดคืนแรกเลี้ยงกระเพาะปลาก่อน
โอ้ พี่เราเป็นคนจนนะพี่จะเลี้ยงกับพ่อปลาเลยเหรอ
อ่ะคนจนก็ต้องเลี้ยงให้ดีเลี้ยงมันดีๆนิ่นทากันแต่หาเลยอ่ะ
ก็ได้ฉันฝากศพแม่ด้วย
อ่ะแล้วกล่องอะไรอ่ะให้แม่กิน
พี่เต๋า
อ่า
รอก่อนแม่
รับรางวัลก่อน
คนอยู่ก็ต้องหากินแม่ตายแม่ก็ตายไปก่อน ขอบคุณครับ